อ่าโอเคทุกคน ฮัลโหล วันนี้เรามากับอาหารนะ เห็นอยู่ว่าเป็นอะไรนะ อันนี้ก็คือเป็ดปักกิ่งเพื่อนๆ
ไอ้ยะ
ก่อนอื่นเนี่ยเราทักทายเพื่อนๆก่อน เราหายจาก YouTube ไปก็ประมาณต้องมีสอง สองถึงสามสัปดาห์นะคือติดภารกิจนิดหน่อยนะเพื่อนๆ
No, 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 no,
ก็จริงๆเราเราพยายามตั้งใจจะหาเอ่อคลิปหรือว่าทำวิดีโอเนี่ยพาให้เพื่อนๆดูได้อยู่ตลอดตลอดนะ ก็จะพยายามใช้เวลาให้เต็มที่นะคะทุกคน เอาวันนี้กลับมา นี่ เป็ดปักกิ่งกึ่งสำเร็จรูป จริงๆสำเร็จรูปหรือกึ่งสำเร็จรูปเราก็ยังไม่เคยกินนะทุกคน แต่ว่าคิดว่าปักกิ่งอ่ะ ถ้าคนมาปักกิ่งก็ต้องอยากกินเป็ดปักกิ่งใช่ป่ะคะ แต่ถ้าเกิดทุกวันนี้ไม่ต้องละ สามารถซื้อกลับไปกินที่บ้านได้ หรือว่าไม่ต้องไปกินที่ร้านค้า เดี๋ยวเราจะลองเปิดให้ดูนะ อันนี้เขาเท่าที่อ่านดูเขาบอกว่ามันจะมีที่ให้มาในกล่องจะเป็นเนื้อเป็ดเพื่อนๆ แล้วก็เอ่อเป็นแป้งสำหรับห่อเป็ดปักกิ่ง แล้วก็เป็นซอสนะ เป็นน้ำซอส เดี๋ยวลองดู แกะเลย เมื่อกี้ไปหยิบจานมานะเพื่อนๆเรียบร้อยจานพร้อม เดี๋ยวเรามาแกะเลยของจริงละเอายังพร้อมยัง ว้าว
ไอ้ยะ
ว้าว เป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ มีเนื้อเป็ด เยอะอยู่นะ ซึ่งมาทั้งหนังทั้งเนื้อเลย แพ็คมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นซอสสำหรับการกินคู่กับเป็ดกับแป้ง แพ็กเกจน่ารักดีนะ แล้วก็อันนี้คือตัวแป้ง คือเอ่อถ้าเพื่อนยังไม่กินเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องใช้ตู้เย็นช่องฟรีซแช่รักษาอุณหภูมิไว้หน่อย แต่ว่านี่เราพร้อมทานแล้ว เราก็ออกมาละลายน้ำแข็งสักชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วตรงเนี้ยแป้งเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปนึ่งเพื่อที่จะกินร้อนๆพร้อมกับเป็ด ก็เดี๋ยวเราจะใช้เตาอบที่เห็นอยู่ข้างตรงเนี้ยเอ่ออบเป็ดให้มันมีความกรอบร้อนมากขึ้น มาเพื่อนๆไปเอาช้อนมาเรียบร้อยแล้วตะกี้จะใช้มือมันก็นั่นเกินไป เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อเป็ดตรงนี้นะทุกคน ติดกันเป็นแพใส่ลงไปในจาน เยอะอยู่นะ ไม่น้อยนะเพื่อนๆนี่ เตาอบตรงนี้นะทุกคน เขาก็ตะกี้ที่เราบอกไว้ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา สี่ถึงห้า นาที ใส่เข้าไป จานนี้นะใส่ในเตาอบได้ทนความร้อนอยู่ ก็ปิด กดปุ๊บ กดอีกทีนึง แล้วเราก็กดตรงนี้ เราต้องการจะปรับ เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็เวลา เอาแค่ สี่ถึงห้า นาที อ่ะ เซตไป ห้า พร้อมเราก็สตาร์ทโอเคเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราจะปล่อยเวลาให้เตาอบเขาทำงานแป๊บหนึ่งนะทุกคน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าจริงๆไอตัวแป้งอ่ะอุ่นก็ได้ไม่อุ่นก็ได้นะ แต่เราเราเห็นแล้วมันเย็นๆนิดนึง เดี๋ยวเราอาจจะเอาเข้าเอ่อไมโครเวฟให้มันมีความร้อนขึ้นมาเวลากินจะได้อร่อยเนาะ ตัวนี้ตัวแป้ง โอเค แล้วก็นี้ซอสนะคะ ซอสนี่เราคิดว่ากะจะเปิดฝาแล้วก็ dip เอา หรือไม่ก็ห่อห่อแล้วก็ dip มันเนาะ น่าจะได้ โอเค ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง เมื่อเป็ดพร้อม แป้งซอสพร้อมเดี๋ยวเรามาชิม
A few moments later.
เพื่อนๆ ใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกประมาณไม่กี่วินาทีข้างหน้านี่นะ เราคิดว่าเดี๋ยวสีเนี่ยถ้าดูจากข้างในตอนนี้นะคะ คือแบบหืมน่ากินมากแล้วก็กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเราจะเปิดมันออกมาดูเลยแล้วกันนะ หิวละ เปิดเลยไม่ต้องรอ เอ่อ แป๊บหนึ่ง ถือมาทั้งถาดเลยแล้วกัน อู้ อู้ ร้อน เห็นไหมคะ เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวระวังก่อน คือร้อนมากตอนนี้ เอ่อ ถ้าเราเอาจานนี้วางบนเคาน์เตอร์จะทนร้อนไหมคะตากล้อง
ทนครับเคาน์เตอร์เราทนร้อน
โอเค ปิดยังไง
<laughs> ดึงปลั๊กเลย
ดึงปลั๊กเลย วิธีที่ดีที่สุดเพื่อนๆ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ถ้าเราทำอะไรไม่เป็นดึงปลั๊กจบ เรียบร้อยทุกคน มา กิน เฮ้ย แป้งนี้เราต้องอุ่นปะ ไม่ต้องหรอกเนาะ
ไม่ต้องหรอก
เออ กินอย่างเงี้ยแหละ เราก็ไม่ต้องพิธีกรรมอะไรมากทุกคน อ๋อ เนี่ย ทุกคนดูนะ มันเป็น แป้งหนึ่งแผ่นรองด้วยกระดาษหนึ่งแผ่น คือดีมากเลยอะ แบบกันไม่ให้มันติดกันอะ เดี๋ยวเราออกมาทดสอบก่อนหนึ่งแผ่นนะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมข้างหลังเป็นกระดาษ นี่ฟึบ ไป ลองชิม โอ้ยร้อนร้อนร้อน เราก็วางสักสองชิ้น แล้วก็ เฮ้ยจริงๆอ่ะเพื่อนๆ เราควรจะมีผัก เราลืมซื้อผัก อืม แต่ก็ไม่เป็นไรกินตามที่มีอ่ะ ถ้าปกติแล้วกินเป็ดปักกิ่งมันจะต้องกินคู่กับพวกต้นหอมญี่ปุ่น แตงกวา หรือว่าบางคนก็กินกับ เอ่อเขาเรียกอะไร เมลอน นะ นี่ หน้าตาซอส อ่ะ ชิม เป็ดปักกิ่งที่ที่เมืองจีนที่ปักกิ่งอ่ะ มันไม่ได้ซอสหวานเหมือนบ้านเรานะทุกคน มันจะออกเค็ม อยากเค็มมากก็ใส่มาก จริงๆมันจะมีตัดรสเค็ม ก็คือเราจะต้องกินกับผักแล้วแหละ แต่เราไม่มี ก็ห่อนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะคะ ห่อเสร็จแล้ว ไป ลุย อืม อร่อย เป็ดร้อนแล้ว แล้วก็รสชาติเป็ดอร่อย รสชาติซอสอร่อย ขาดก็คือผัก จริงๆต้องมีผัก ควรมี แล้วก็ อืม แป้งอ่ะ เย็นไปนิดนึง
No, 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 no.
เราคิดว่าถ้าเกิดไปอุ่นกินจริงๆ เข้าไมโครเวฟหน่อยก็จะพอดีเลย อร่อยทุกคน อืม อร่อย เดี๋ยว เราเช็ดมือก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะห่อให้ตากล้องกิน อ่าวันนี้ตากล้องทำงานหนัก ให้สี่ชิ้นเลยอะตากล้องชอบซอสเยอะหรือซอสน้อยคะ
ขอซอสเยอะๆครับ
โอเค จัดให้ เดี๋ยวเราห่อให้เลย อืม เรียบร้อยค่ะ ขออนุญาต ด้านนี้เนื้อเป็ดเยอะอะ เดี๋ยวเราป้อน
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ เป็นไงบ้าง
รสชาติ
ชิม
อร่อย
อ่ะ โอเคเพื่อนๆ ชิมเรียบร้อย แล้วก็ให้พี่ตากล้องช่วยชิมละ เขาบอกว่าเยี่ยมอร่อย แล้วก็เราคิดว่าสำเร็จรูปจริงๆนะ หาซื้อได้ง่ายที่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ถ้าเราอยู่ในปักกิ่งนะ อยู่ในเมืองจีน แล้วก็เตาอบนี้ก็คือใช้เวลา ห้า นาทีสำหรับอุ่นเนื้อเป็ดให้ร้อน แล้วก็ตัวแผ่นแป้งที่สำหรับห่อเนี่ย ก็ไม่เกิน ห้า นาทีเหมือนกัน อุ่น คืออาจจะนึ่งก็ได้ ถ้าบ้านไหนมี มีหม้อนึ่ง คือให้แป้งมันนุ่มขึ้นนะ แล้วก็ซอสนี่คือเปิดฝาแล้วทานได้เลยทุกคน แล้วถ้าเกิดใครอยากจะกินกับผักก็สามารถที่จะซื้อเอ่อต้นหอมญี่ปุ่นหรือว่าแตงกวาหรือว่าแคนตาลูปหรือว่าผักต่างๆที่เราชอบเนี่ยมากินร่วมกันกับเป็ดปักกิ่งได้ โอเค เพื่อนๆวันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ แล้วถ้าเกิดครั้งหน้าเรามีอะไรที่รู้สึกว่าจะสนุกสนุกอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอีกนะคะ เราจะมาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้อยากให้เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปละบ๊ายบาย